บทที่ เจ็ดสิบห้า เงินเป็นภาระไอรอนสวอร์ดไลออนตายแล้ว เพียงแค่นั้น จุดจบนี้ตรงข้ามกับความคาดหวังของทุกคนอย่างสิ้นเชิง ตั้งแต่วินาทีที่ดาบของซื่อเฟิง แทงทะลุท้องของไอรอนสวอร์ดไลออน จนถึงขณะที่ไอรอนสวอร์ดไลออนตาย ทุกคนได้เห็นการกระทำทุกอย่างของซื่อเฟิงอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตาม สิ่งหนึ่งที่ทำให้ทุกคนรู้สึกแปลกใจคือ ดาบของซื่อเฟิงไม่ได้เร็วมากนัก จากมุมมองของพวกเขา แม้แต่พวกเขาเองก็สามารถหลบดาบของซื่อเฟิงได้อย่างง่ายดาย แล้วทำไมผู้เชี่ยวชาญอย่างไอรอนสวอร์ดไลออนถึงทำไม่ได้ ไอรอนสวอร์ดไลออนตายโดยไม่ได้โต้กลับแม้แต่น้อย เป็นไปได้ไหม ไอรอนสวอร์ดไลออนดูน่าประทับใจ แต่จริงๆแล้วอ่อนแอ เขาเป็นแค่เสือกระดาษหรือ อย่างไรก็ตาม ทุกคนปฏิเสธความโง่ๆเช่นนั้นในใจทันที อุปกรณ์ของไอรอนสวอร์ดไลออนไม่ได้ปลอม การที่เขาเป็นเลเวลห้าก็ไม่ได้ปลอมเช่นกัน เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญที่แท้จริง อย่างไรก็ตาม ผู้เชี่ยวชาญที่สวมอุปกรณ์บรอนซ์ครบชุด ซึ่งมีการป้องกันและ เอช พี ที่เหนือกว่าผู้เล่นทั่วไปมาก จะถูกฆ่าได้ง่ายขนาดนี้ได้อย่างไร มันไม่น่าเชื่อจริงๆ แม้ว่าผู้เล่นทั่วไปจะโจมตีไอรอนสวอร์ดไลออนอย่างบ้าคลั่ง พวกเขาก็ต้องใช้เวลาพอสมควรก่อนที่จะฆ่าเขาได้ อย่างไรก็ตามไอรอนสวอร์ดไลออนถูกซื่อเฟิงจัดการในเพียงสองท่า พลังโจมตีที่น่าสะพรึงกลัวขนาดไหนที่ซื่อเฟิงถึงจะสามารถทำสิ่งนี้ได้ เมื่อคิดถึงจุดนี้ทุกคนรู้สึกพ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิง แกอ้วนอะไร เศรษฐีอะไร ซื่อเฟิงที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาเป็นเพียงปีศาจที่สวมหน้ากากมนุษย์ หัวเราะใส่พวกเขา ขณะที่พวกเขาไม่รู้ความจริงเลย ความหนาวเย็นไหลผ่านร่างกายของพวกเขาทันใดนั้นทำให้พวกเขาสั่นสะเทือน พวกเขาไม่กล้ามองใบหน้ายิ้มของซื่อเฟิงอีกต่อไป เธอ เธอน่าดูถูก ดริฟติ้งบลัดถอยหลังไป สองสามก้าว นิ้วสั่นของเขาชี้ไปที่ซื่อเฟิง ขณะนี้ ดริฟติ้งบลัดกำลังเผชิญกับความตกใจอย่างหาที่เปรียบมิได้ในใจ เมื่อเปรียบเทียบกับคนอื่น เขามีความเข้าใจในความแข็งแกร่งของไอรอนสวอร์ดไลออนมากกว่า เกี่ยวกับความแข็งแกร่งของซื่อเฟิง เขามีประสบการณ์และความกลัวลึกซึ้ง เขากลายเป็นคนกลัวยิ่งขึ้นตอนนี้ที่เขาถูกซื่อเฟิงเล็งเป้าอีกครั้งอย่างไรก็ตาม หลังจากเข้าใจสถานการณ์ดีขึ้น สถานที่ที่พวกเขาอยู่ขณะนี้เป็นเขตปลอดภัย เขาควรกลัวอะไร ทันใดนั้น เขาก็หัวเราะบอกว่า เธอจบแล้ว เมื่อเธอกล้าฆ่าในเขตปลอดภัย ไม่มีใครจะปกป้องเธอได้แล้ว รอให้กองทหารมาตัดสินและขังเธอ ทุกคนตระหนักทันทีหลังจากได้ยิน ดริฟติ้งบลัดพูดอย่างนั้น ก่อนหน้านี้ซื่อเฟิงทำให้พวกเขาทั้งหมดตกใจ พวกเขาลืมไปแล้วว่าที่นี่เป็นเขตปลอดภัย และมีทหารเฝ้าที่มีพลังปกป้องสถานที่นี้ แม้ว่าซื่อเฟิงจะทรงพลัง เขาจะสามารถเอาชนะทหารเฝ้าได้หรือ ในไม่ช้า ซื่อเฟิงจะถูกทหารเฝ้าจับแน่นอน และจบลงอย่างน่าสังเวชน่าเสียดายจริงๆ อย่างไรก็ตาม เขากล้าหาญจริงๆ ที่ฆ่าคนในเขตปลอดภัย มันยังคุ้มค่า แม้ว่าเขาจะถูกทหารเฝ้าฆ่า และถูกส่งไปขังปิด ไม่ว่าอย่างไร เขาก็สามารถเปล่งประกายได้สักครู่ เขาจะยังคงเป็นฮีโร่เมื่อเขาออกมาพรุ่งนี้ เท่มากพี่ใหญ่ผู้เชี่ยวชาญ น้องสาวรู้วิธีอุ่นเตียง กรุณาเพิ่มฉันเป็นเพื่อน กรุณาช่วยฉัน level up ฉันสาบานว่าจะเชื่อฟัง ในหมู่ผู้เล่นที่อยู่ที่นั่น หลายคนเริ่มชื่นชมความกล้าหาญของซื่อเฟิง ไม่เพียงแต่เขากล้าต่อต้านสหภาพนักสู้ เขายังท้าทายกฎหมายของเมืองใบไผ่แดง ซื่อเฟิงเป็นไอดอลของพวกเขาอย่างแท้จริง ผู้เล่นหญิงที่ดูดีจำนวนไม่น้อย เริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับซื่อเฟิง บางคนยังริเริ่มส่งคำขอเป็นเพื่อนหาเขา ต้องการที่จะรู้จักเขา ในเวลานี้ทีมทหารที่สวมเกราะหนักเดินเข้ามา ดริฟติ้งบลัด ชี้ไปที่ซื่อเฟิง หัวเราะบอกว่า เธอไม่ได้เยี่ยมมากหรือ ฉันอยากเห็นว่าเธอจะทำอะไรคราวนี้ ไม่เพียงแต่เธอจะเสียเลเวลหนึ่งเลเวล แต่เธอยังจะถูกขัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แม้ว่าเธอจะเป็นผู้เชี่ยวชาญ เธอจะลดลงเป็นผู้เล่นชั้นสอง เมื่อถึงตอนนั้น ฉันจะรอดูว่าสหภาพนักสู้จะจัดการเธออย่างไร ไม่ว่าเธอจะขึ้นสวรรค์หรือตกนรก ไม่มีใครจะช่วยเธอได้ ไกลออกไป สตับบิงฮาร์ดกำลังรู้สึกเสียใจอย่างไม่มีที่สิ้นสุด แม้ว่าชุดการกระทำของซื่อเฟิงเมื่อกี้จะดูช้าจริงๆ แต่ความรู้สึกที่ให้ก็เป็นธรรมชาติอย่างยิ่ง การกระทำของเขาเป็นธรรมชาติเหมือนการหายใจ ไม่มีเขินอายเลยแม้แต่น้อย ความชื่นชมของสแตบบิงฮาร์ดต่อซื่อเฟิงยิ่งมากขึ้นตอนนี้ การกระทำของซื่อเฟิงเป็นเทคนิคการลอบสังหารที่สแตบบิงฮาร์ดไล่ตาม คนทั่วไปจะไม่เข้าใจว่าสิ่งนี้แทนอะไร อย่างไรก็ตามสแตบบิงฮาร์ดเล่นเกมเสมือนจริงมามากมายก่อนหน้านี้ และเขายังมีประสบการณ์ในการเข้าร่วมการต่อสู้ ดังนั้นเขาจึงเข้าใจว่า skill ของซื่อเฟิงทรงพลังขนาดไหน หากเป็นเขาในอดีตสแตบบิงฮาร์ดจะไม่รู้สึกพิเศษอะไรกับซื่อเฟิง อย่างไรก็ตาม เขาเคยมีโชค ได้มีปฏิสัมพันธ์กับมาสเตอร์ศิลปะการต่อสู้ มาสเตอร์ศิลปะการต่อสู้คนนั้น เคยพูดถึงสถานการณ์เช่นนี้ การต่อสู้เองเป็นเพียงการไล่ตามวิธีการฆ่าที่ง่ายที่สุด เมื่อเทคนิคดังกล่าวถูกฝึกฝนถึงขีดสุด คนอื่นจะไม่สามารถรู้สึกถึงความเขินอายใดๆกับมัน แต่จะให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติมาก สำหรับผู้เชี่ยวชาญที่ไปถึงระดับดังกล่าว พวกเขาทั้งหมดอันตรายมาก นั่นเพราะแม้ว่าเขาจะยืนอยู่ตรงหน้าคุณด้วยรอยยิ้ม สับใบมีดข้ามคอของคุณ และคุณเห็นมันอย่างชัดเจน คุณจะยังคิดว่ามันเป็นเรื่องตลก มากมายจนคุณจะไม่รู้สึกถึงอันตรายที่เข้ามาหาคุณ ร่างกายของคุณจะไม่ตอบสนอง และแม้จนตาย คุณจะยังไม่รู้ตัวถึงการโจมตี นี่ไม่ใช่เทคนิคที่ลึกซึ้งใดๆ มันเป็นชนิดของสัญชาตญาณที่สามารถเรียนรู้ได้หลังจากการต่อสู้และการฝึกฝนนับไม่ถ้วน อย่างไรก็ตาม การฝึกฝนที่โหดร้ายเช่นนั้น ไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาสามารถผ่านไปได้ อย่างไรก็ตาม ซื่อเฟิงได้เอาโอกาสหายากที่สแตบบิงฮาร์ดจะทำให้ซื่อเฟิงเป็นหนี้เขาไป สแตบบิงฮาร์ดไม่ได้จินตนาการว่าซื่อเฟิงจะตัดสินใจอย่างรวดเร็วฆ่าไอรอนสวอร์ดไลออนโดยไม่ลังเลเลย เขาจะอวดได้อย่างไรตอนนี้ เขาจะหาโอกาสที่จะขอคำแนะนำจากซื่อเฟิงได้อย่างไร Stabbing Heart ไม่มีทางจัดการกับทหารเฝ้าที่เพิ่งมาถึง เกี่ยวกับสถานการณ์นี้ Stabbing Heart รู้สึกเกลียดชังไอรอนสวอร์ดไลออนอย่างขมขื่น คนคนนั้นจริงๆ ทำให้เขาเสียโอกาสดีในการขอคำแนะนำ สวมเกราะหนักสีเงินเทา กัปตันทหารเฝ้าเดินเข้ามาหาซื่อเฟิง ทหารเฝ้าคนอื่นล้อมรอบเขาตามสมควร ทำให้บรรยากาศของถนนกลายเป็นกดดันผิดปกติ คุณทหาร มันคือเขาที่ฆ่าพี่ใหญ่ของฉัน คุณต้องจับเขาให้ได้ Drifting Blood เดินไปหากัปตันทหารเฝ้า ใบหน้าของเขาแสดงรอยยิ้มเย็นชาขณะที่เขาชี้ไปที่ซื่อเฟิง กล่าวหา อย่างไรก็ตาม กัปตันทหารเฝ้าไม่ใส่ใจ Drifting Blood แต่สายตาลึกของเขากลับมองไปที่ซื่อเฟิง รอยยิ้มเจือจาง ปรากฏบนใบหน้าของเขา บอกว่า ท่านนักล่าปีศาจที่เคารพ ที่นี่คือเมืองใบไผ่แดง ตามกฎหมายของเมือง ท่านต้องจ่ายราคาสำหรับการฆ่าคนที่นี่ ไม่อย่างนั้นฉันสามารถเชิญท่านไปห้องกักเท่านั้น ทุกคนเซ็ง หลังจากฟังคำพูดของกัปตันทหาร ปากของ Drifting Blood เอิ่มยิ่งขึ้น มันสามารถใส่ไข่ไก่สามใบได้ สถานการณ์แบบไหนนี่ ทหารเฝ้าไม่ได้ฆ่าซื่อเฟิงในทันทีหรือ ยิ่งไปกว่านั้น เขาจะถูกขังเฉพาะเมื่อเขาไม่จ่ายค่าปรับ ซื่อเฟิงเป็นลูกชายนายกเทศมนตรีหรืออะไร ไม่ นั่นไม่ถูกต้อง นายกเทศมนตรีตายแล้ว ไม่มีใครเข้าใจว่าทำไมทหารเฝ้าถึงมีมารยาทดีวันนี้ เมื่อพบเขา ปกติไม่ต้องพูดถึงรอยยิ้มเจือจาง พวกเขาเป็นเทพแห่งการสังหารที่มีสีหน้าเคร่งเครียด ฉันฆ่าเขาเพียงเพราะเขาขู่ฉัน อย่างไรก็ตาม ฉันไม่ใช่คนไร้เหตุผล บอกฉันมา ฉันต้องจ่ายราคาอะไร ซื่อเฟิงพยักหน้า หันไปหา Drifting Blood อย่างสงบและยิ้มให้เขาอย่างสงบ ซื่อเฟิงมีเหตุผลของเขาเองที่กล้าฆ่าไอรอนสวอร์ดไลออน คนอื่นเพิ่งเข้าสู่อาณาจักรแห่งเทพ ดังนั้นพวกเขายังไม่คุ้นเคยกับกฎของเกม อย่างไรก็ตาม ซื่อเฟิงได้อาศัยอยู่ในอาณาจักรแห่งเทพมาสิบปี เขาได้จำสิ่งที่เขาสามารถและไม่สามารถทำได้ และจะทำได้ในขอบเขตไหนมานานแล้ว ซื่อเฟิงขณะนี้เป็นขุนนาง สถานะของเขาเหนือกว่าสามัญชนมาก หากเขาไม่ใช่ขุนนาง เขาอาจจะหันหลังเดินจากไปโดยไม่สนใจไอรอนสวอร์ดไลออน ในกรณีเลวร้ายที่สุด เขาก็จะเริ่มการต่อสู้ที่น่าตื่นเต้น หากพวกเขาจะพบกันนอกเมือง ใครจะชนะในเวลานั้นยังเป็นที่ไม่ทราบ อย่างไรก็ตาม ซื่อเฟิงตอนนี้เป็นขุนนาง แม้ว่าเขาจะฆ่าผู้เล่นธรรมดา ทหารเฝ้าจะไม่พูดมาก เพียงแค่เรียกร้องให้ซื่อเฟิงจ่ายค่าปรับสำหรับเขาจะต้องจ่ายเท่าไหร่ นั่นขึ้นอยู่กับเอกลักษณ์และสถานะของเขา อย่างไรก็ตาม ตามความมั่งคั่งของเขาเอง ซื่อเฟิงยังสามารถยอมรับค่าปรับได้ สองเหรียญเงิน กัปตันทหารเฝ้าพูดตรงไปตรงมา โอเค เข้าใจแล้ว นี่คือ ยี่สิบ เหรียญเงิน เก็บไว้เถอะ ซื่อเฟิงไม่ได้จินตนาการว่ามันจะถูกขนาดนี้ ดังนั้นเขาจึงเอาเหรียญเงิน ยี่สิบ เหรียญออกมา ส่งให้กัปตันทหารเฝ้า ท่านนักล่าปีศาจ ท่านพยายามจะทำอะไรที่นี่ มองเหรียญเงิน ยี่สิบ เหรียญในมือของเขา กัปตันทหารเฝ้า ถามอย่างแปลกใจ ไม่มีอะไรมาก คนเหล่านี้ตรงหน้าฉันขู่ฉันก่อนหน้านี้ ดังนั้นฉันยังอยากฆ่าคนอีกสองสามคน เอาเป็นการจ่ายล่วงหน้า เอิ่ม กัปตันทหารเฝ้าตกใจ พูดจบ ซื่อเฟิงชักดาบแห่งปฐพีนรกออกมา เขาใช้ Thundering Flash Level ห้า สายฟ้าสามแสง แทงทะลุร่างกายของ ดริฟติ้งบลัด และคนอื่นๆ ทันที พวกเขาทั้งหมดถูกฆ่าทันที ทิ้งอุปกรณ์จำนวนมากไว้ แม้จนตาย ดริฟติ้งบลัด ไม่ได้ตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ในเวลาเดียวกัน ตัวบ่งชี้ผู้เล่นสีเขียวของซื่อเฟิง ก็เปลี่ยนเป็นสีแดงปีศาจ ผู้ชมทั้งหมดตกตะลึง ซื่อเฟิงคนนี้คือใคร เขาเยี่ยมเกินไป ผู้เล่นจากสหภาพนักสู้ น่าจะตกตะลึงตอนนี้ ซื่อเฟิง เพียงใช้เงิน ยี่สิบ เหรียญเงิน ซื้อชีวิตของพวกเขา ด้วยเงิน คุณสามารถทำอะไรได้ที่ต้องการ สิ่งที่ไม่อาจเข้าใจมากกว่านั้นคือ กัปตันทหารเฝ้าไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับการกระทำของซื่อเฟิงเลย เขาเพียงนับจำนวนผู้เล่นที่ตาย เมื่อพบว่าเขาได้รับเหรียญเงินเพิ่มสี่เหรียญ เขาคืนเหรียญเงินเพิ่มให้ซื่อเฟิงก่อนหันหลังเดินจากไป สิบเก้า หากคุณชื่นชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกสัปดาห์ ในตอนหน้า ซื่อเฟิงจะต้องเผชิญกับผลที่ตามมาจากการกระทำของเขา และเขาจะใช้สถานะขุนนางของเขาอย่างไรต่อไป ติดตามความตื่นเต้นต่อได้ในบทที่ เจ็ดสิบหก ผลที่ตามมา Books สนับสนุนการอ่านนิยายแปล ด้วยการซื้อหนังสือ ภาคมารสวรรค์ข้ามเวลา รวม s shopee co th slash ห้าสิบ no เก้าสาม il rw nanomachine รวม s shopee co th slash หนึ่ง v yn yhde ขอบคุณที่รับฟัง และโปรดติดตามต่อไปนะคะ